สออาสะสะสะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนปะปะดาดา วันนี้เราจะมา สนุก กับ ตัวขอ สนุกกับตัวขอ ขอ สนุก กับ ตัวขอ
ขอเขียดขอขับ รถขอคนขอขยะ แยกขยะแล้วเจอขอไข่มุก ขอขาวพอง ขอขนาดใหญ่เบอเรอ
เขียดขับรถขนขยะ แยกขยะแล้วเจอ ไข่มุกขาวผ่องขนาดใหญ่เบ้อเร่อเขียดขับรถขนขยะ แยกขยะแล้วเจอ ไข่มุกขาวผ่องขนาดใหญ่เบ้อเร่อ
ขอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรี มาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอมมี สระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อึ เราได้เจอกับพยัญชนะตัว ขอกันไปแล้ว แล้วถ้าขอเจอกับสระ อึ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ขอเจอกับอึ ขออึ ขึ งอ ก็มา ขออึ งอ ขึง ขอเจอกับอึ ขออึ ขึ งอ ก็มา ขออึ งอ ขึง ขอเจอกับอึ ขออึขึ งอก็มา ขออึงอขึง ขึงขัง ขึง เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระ อึอยู่ที่ไหนบ้าง สระอึ อยู่ไหนนะ สระอึ อยู่นี่ไง ออึ อึ อึงอ อึง อึงไม่เอก อึง อึงอ่าง สระอึ อยู่ไหนนะ สระอึ อยู่นี่ไง บออึ บึ บึกอ บึก ปลาบึก ปลาบึก สระอึ อยู่ไหนนะ สระอึ อยู่นี่ไง ฮอนออึ หนึ่ง หนึ่งงอ หนึ่ง หนึ่งไม่เอก หนึ่ง หนึ่ง สระอึ อยู่ไหนนะ สระอึ อยู่นี่ไง มออึมือ มึนอ มึน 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 อึงอ่างขี่ปลาบึก หนึ่ง ชั่วโมง จนมึน สระอึมีอยู่รอบตัวลองมองหาดูนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออีฟค่ะ ฝอ อือ กอ ฝึก
ทายสิภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
ปลาบึก
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
หนึ่ง
ทายสิภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
เขียด
ทายสิภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
ไข่มุก
สระอึ
สระอึ
ลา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 มาร่าเริงอยากจะเล่านิทานเล่านิทานของมามาหุ่งหุ่งมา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 ฟังนิทาน
นี่เป็นเรื่องของหมาตัวใหญ่ เดินไปไหนใครใครก็เกรงชอบแย่งของเขาเอามาเป็นของตัวเองทำตัวเป็นนักเลงประจำซอย เห็นหมาน้อยคาบก้อนเนื้อมาหมาจอมซ่าก็หยุดทันทีไม่ต้องหาอาหารแล้วล่ะวันนี้ไปนั่งกินของดีชมวิวสวยบนสะพาน
มองลงไปในน้ำ เอ๊ะหมาตัวใหญ่ เนื้อที่คาบก็ยิ่งใหญ่ มองลงไปในน้ำ เนื้อใหญ่กว่าเรา โอ้ยโอ้ย อยากกิน ฮูแฮ ฮูแฮ ฮูแฮฮูแฮฮูแฮ อุ๊ปส์เนื้อหล่นเนื้อหล่นลงไปเงาไม้ใหญ่แตกกระจายมาน้อยรีบว่าย โฉบเนื้อกลับคืน
ซออะสะสะสะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด